สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาทบทวนการอ่านคำที่แสดงค่าของจำนวนตัวเลข 0 ถึงจำนวนตัวเลข 5 อาราบิกกันนะคะ เด็กๆเคยเรียนไปแล้ววันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ เริ่มจากจำนวนที่ 1 ก็คือจำนวน 0 นะคะ เลข 0 นะคะ ถ้าเป็นเลข 0 ตัวเดียว ไม่มีค่านะคะ ไม่มีค่าเลยนะคะ 0 ภาษาไทยอ่านว่า 0 นะคะ ส อู น ยอยักษ์การันอ่านว่า 0 นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส อู น ยอยักษ์การันอ่านว่า 0 นะคะ ต่อไปนะคะ เลข 1 อาราบิกนะคะ เลข 1 อาราบิก ตัวหนังสือเขียนคำว่า หอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่งไม่เอก หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่งไม่เอก หนึ่ง นะคะ ต่อไปเลยนะคะ เลข 2 อาราบิกนะคะ เลข 2 อาราบิก ภาษาไทยเขียนว่า ส อ งอ สอง ส อ งอ สอง นะคะ จำนวนต่อไปเลยนะคะ จำนวนที่ 3 นะคะ 3 มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ ภาษาไทยเขียนว่า ส อ าม สาม ส อ าม สาม จำนวนต่อไปเลยนะคะ จำนวนที่ 4 เลข 4 อาราบิก ภาษาไทยเขียนว่า ส อี สี สีไม้เอก สี่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอ อี สี สีไม้เอก สี่ เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ ตามมาด้วยจำนวนที่ 5 นะคะ เลข 5 อาราบิก เลข 5 อาราบิกนะคะ 5 มีค่าเท่ากับ 5 นะคะ ภาษาไทยเขียนว่า หอ อา หา หาไม้โท 5 หอ อา หา หาไม้โท 5 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะจำได้และอ่านได้กันบ้างไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆลองกลับไปทบทวนและฝึกอ่านฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ และเด็กๆจะเก่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ